ดีครับวันนี้จะมาสอนโหลดเกม เอ็ม บี เค Mod ครับ ก็ ก็ มีหลายเกมให้เลือกแล้วแต่คุณจะเลือกนะ ก็เนี้ยผมก็เลือกแค่ Star Vegas นะครับ ก็เนี้ยกดแล้วสีเขียวนะฮะ กดเข้าไป กดเข้าไปรอสักแป๊บ เอ็นแป๊บแป๊บแป๊บเอะออกออกดิลงมาหน่อย ไอ้จะไอ้กดแล้วก็ไอ้กระบัด นี่ เฮ้ยเฟลเฟลป่าวะเฟลมันจะอืม อือหือ ไอ้เนี่ย ขยายขยายขยาย ชึบ นี่ฮะคุณเห็นอ่านี่ไหมฮะ คุณหาคำว่า เอ็ม บี เค แล้วคำว่า mod นะอันนี้นะฮะเนี่ย กดเข้าไปนะชึบ กดเข้าไปเสร็จใช่ไหมมันก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะฮะ แต่ผมเมมไม่พอก็โหลดไม่ได้นะฮะ ผมเลยโหลดเกมนี้มาแทนนะนี่เนี่ย เอ็ม บี เค Mod เหมือนกันครับเดี๋ยวผม เอ็ม บี เค Mod ยังไงไปดูกันเลยนะฮะ แป๊บเป่าจัง กี่นาทีละ หนึ่งนาทีเองอืมไม่เป็นไรอัดสักสองนาทีแล้วกันนะ มาละมาแล้วเนี่ยเห็นเห็นคุณเห็นตังไหมฮะ เห็นตังเปล่านี่นี่เพชรนะฮะนี่เงินน้ำอะไรไม่รู้ นี่เต็มเลยเห็นไหม นี่กดคำสุดท้ายผมก็ได้แล้วนี่ ลองไปทดสอบเล่นกันเลยดีกว่าไหม แป๊บนึง อ่าลองไปเลย ชิ้นเหนียวอะ มาลองมาเล่นกันเลย ด่านนี้ ดีกว่า ผมผ่านแล้วนะผมก็เล่นไปเฉยๆนะฮะ นี่ซื้อก็ลดตังค์มันก็ลดแหละแต่ว่าตังค์มันเยอะมาก อุ้ยกระตุก เออโหลดช้าจังเลย เสียงผมอาจจะเบานะฮะเพราะว่าเป็นกลับมาเหนื่อยๆก็เลยอัดเลย คลิปที่หายไปก็ไม่ใช่เลยฮะขี้เกียจ ไปฮะนี่นี่รถเราฮะ รถเราฮะติดรถเลยชน โอ้โหเกมนี้ก็ผมก็เล่นไปโอ้มันดีนะ เออ เล่นไปเล่นมาก็โอ้รู้สึกโอ้เกมนี้มันจังเอ้ยเนี่ยฮะ เกมนี้ผมชอบตอนที่มันมีรถพังด้วยเลย ชอบมาก ไปแล้วฮะอ่ะอือหือ ดิฟครับดิฟอือหือ เอือ เอือ มาติดแล้วก็ ไป ไหน ชูไปเป็น ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะ เลือกเกมหากันเลยนะครับ เชื่อไม่เห็นทาง ชู รถนี้ก็แรงที่สุดในเกมละ อือหือก็แพ้เขาจะใช้แล้ว เอื้อสัมผัสได้เออลดความ ยะยะ เอือนายเส้นชัยครับเข้าไปเลย ชูเรียบร้อยครับผมรถปิ้นพร้อมนี่นี่ อือหือนะฮะ ก็ แข่งจบไปนะฮะ ก็ที่หนึ่งนะผมอือหือ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะ